แต่เนี่ยมันเลยตายไปให้เนี่ยตัวนี้มันเลยฟื้น
นั่นอ่ะ อ้าว
เอาปุ้ยมาหวานให้เลยเฟื่อนเลยมีลูกเนี่ย
ก็มันจะตายไม่ตายเลย
มันจะตายแล้วใบหลวงเกียก
อ๋อเนี่ยเห
เอา
ใบร่วง
รอ
เราจะเอาปุ้ยมาหวานให้เขามาครั้งแรกไม่
ไอ้อะไรอะพวงมะลิอะ
ชนี
แนะนำมาแนะนำหน้าครั้งแรกอ่ะ
ฮะ
แถมมีลูกด้วย
โอ้
ฟื้นแล้วเนี่ย
ฟื้นยังกับไม่ป่วยเลยอ่ะ
มันจะตายแล้ว
โอ้แล้วคุ้มเลยเนี่ยคุ้มเลยเนี่ย
มันจะลองเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
สภาพมันฟื้นแล้ว
สภาพมันฟื้นแล้ว
ใบมันเสียอย่างเลยแล้วเขาปลูกแซมมาแล้วแต่ตรงนั้นหลุมนั่นน่ะ
อ๋อนี่ไงไอ้ที่ปลูกแซมมาตายไปแล้วแต่ไอ้นี่มีลูกแล้ว
มันมีใบแล้วนะมันไม่มีใบแล้วนะ
ไม่มีใบอะไรฉันเอาปุ้ยแล้วมาแนะนำ
ของเก่าอะเหรอ
หน้าครั้งแรกแล้วเอาปุ้ยมาหวานให้ลองดู
อ๋อ
ก็เลยฟื้น
เดี๋ยวคุ้มเลยเนี่ยมันกี่สิบปีเลยด้วยแล้วไปปลูกใหม่นะมันจะเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วก็เลยฟื้นตัวเนี้ย
ปีหน้านะติดทำให้ 100 ลูกได้
เนี่ย เข้าสยามธุรกิจแล้วต้นนี้คืนมา
เนี่ยยังมันกิ่ง
โอ
ต้นเดียวคุ้มแล้วเนี่
ตายยัง
้
ย
ดีเลยเนี่ย
ปีหน้าได้100 ลูกนะเนี่ย
ไปเนี่ยแล้วไปแล้วถ้าคอยน้องกองเขาก็คอยได้กินแล้วดูเขาออกถอน
ต้นขนาดเนี้ย ใบดีแล้ว
ได้
โอ้
ฉันมาเห็นฉันยังงงเลยว่ามันฟื้นมาได้ยังไงอ่ะ
ลองกองได้อานิสงส์ไปด้วยเนอะ
โอ้
โอ้แค่ใส่ปุ๋ยเหรอพี่สุนทร
ใช่แล้วใส่ปุ๋ยนาก็มาฉีดยามาฉีดด้วย
ประธาน เตรียมฟันจะเอาออกแล้วดู
อืม
เอาเลื่อยแล้วเลื่อยโคนแล้วดู
เอาสูตรสยามธุรกิจของเรามารักษา
จริงๆฉันมาแนะนำเขาครั้งแรก
เลื่อยโคนแล้วโคน
เออต้นที่ปลูกใหม่ก็เลยดีสภาพเหลือแต่ ซาก
จะเอาออกแล้วดูเลื่อยแล้วมันมีดอกแล้ว
เออ
โดนสยามธุรกิจเข้าไป
นี่ใบมัน
นั่นไง
ใบเลยใบมันล้วงมันหลัง
เปลี่ยนใจไม่เอาออกแล้ว
8-9 ปีเนาะไม่ให้ผลผลิตจะเลื่อยออกแล้ว
ตายหน้าก็เอาปุ๋ยมาปลูกเนี่ยต่อ
แต่พอมาเจอสูตรสยามธุรกิจเป็นไง
ใช่ตัวนี้เปล่า
เกือบรอบ
โอ้โห
ใช่
งวงออกมาเต็มเลย
ใจมันตายไง
ดวงแกดี
คืนที่ใจมันมีต้นตาย
ท่านผู้ชมงวงออกมาเต็มเนี่ย
ลองกองมีบุญ
ไม่ต้องรอโศกไม่ต้องรอเศร้า
ดูฟันต้นกระจายตายแล้วดู
ขอแค่สมบูรณ์ เออ
นี่ดำพุดเลย
โอ้แล้วเนี่ยชะนีอ่ะให้ผลผลิตด้วยปะติด
เนี่ยปีหน้าหน้านี่ได้เป็นร้อยลูกมั้งตัวเนี้ย
เป็น
โอ้ จากป่วยจะตายอ่ะ
พอปีเนี้ยมันป่วยพอปีเนี้ยมันป่วย
ใส่ปุ๋ยเยอะๆต้นมันใหญ่
เออ
ก็มันจะตายไม่ตายแล้วจะตายไม่ตายแล้ว เอามาแซมแล้วตอนที่แซมเนี่ยเขาเลยตาย
เออ
ตายไปแล้ว
เออ
เนี่ย
เออ
พอเขาแข็งแรงอยู่ถ้ามีใบอยู่เนี่ยเดี๋ยวทีนี้ปีหน้าเนี่ยลูกเป็นร้อยเนี่ย
มา ฉันมาแนะนำหน้าครั้งแรกแล้วเอามาปุ้ยมาลองหวานเลยบอกหน้าลองดูปุ้ยก็ดีจริงเปล่าเขาหวานอย่างนั้น
เนี่ยมาร์กเนี่ย
โอ้นี่พี่ก็ทดลองปุ๋ยสยามธุรกิจเฉพาะอันต้นที่ป่วยๆกันทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ปีเนี่ย
ก็อยากจะรู้อะเนอะ
ก็เขาว่าเขาดีอ่ะ
มาร์กเนี่ย
โอ้
ครั้งแรกเขาไม่เชื่อไงคะประธานเราก็ต้องเอาแบบเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยจะรู้ว่าต้องหาอะไรครับไม่ดีเพราะตรงนี้มันเนื้อมีน้อยยังไม่ได้ฉีด
อ๋อ ก็เลยไปตามหามีต้นที่ป่วยไหมเอาสูตรสยามธุรกิจมาหวาน
ฉีดเพราะปีหน้ามันต้องมีลูก
เป็นแขนงมาทีหลัง
อืมใช่เนี่ยไอ้กิ่ง
เออ
ก็หน้าก็เลยเฉือของเขาดีอ่ะ
นู้นด้วย ต้องไปดูนะพี่ที่ลูกมันจะออกทำนี้เนี่ยเวลาฉีดอ่ะเวลาฉีดตัวน้ำเนี่ยมันจะออกทางกิ่งเนี่ย
เออก็หายจริงๆเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าตายไปตอนนั้นประธานจะไม่ได้มีโอกาสมาเห็นต้นนี้ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยต้นนี้ก็ปลูกเก่ายังอยู่เลยเนี่ยแต่มันตายไปแล้ว
นี่ไง
เออ
ว่าปลูกแซมอ่ะ
เอามาแซม
นี่ไงผมมีหลักฐานอยู่นี่เนี่ย
เออ เอามาปลูกแซมกะว่าตายแน่ๆแล้วตอนนี้
ที่ไหนได้ออกลูกแล้วนู่น
เออเยี่ยมเลยไม่เสียปี
แล้วปีหน้ามันจะสวยเป็นนี่
กันเนี่ยหวานหวานแต่งานเนี่ยมามังคุดตอนนี้มันจะงามทำไมเนี่ยก็
ใช่
งามเลย
มากิน
เออ
สุดเลย
กับเขานี่ไง
โอ้
มากินกับเขา
หวานทุเรียนได้ลองกองได้มังคุด
เออ
แต่ว่ามันอยู่ติดกันกับหวานไปหมด
โอ้กิ่งที่มันที่ว่ามันจะตายเนี่ยกิ่งยังร่วงอยู่นี่เนี่ย
เยี่ยมเลยอ่ะ อืม เออจริงนั่นน่ะปลายกิ่งอะเนาะเนี่ย
ข้อสำคัญลองกองฟันต้นจากตายอยู่นะ
โอ้ เออ
เลยฟื้นเลยตัวคนยังฟื้นอ่ะ
ฟื้นหมดเลยแล้วมังคุดก็ออกทุกต้นออกดกด้วย
เลยออกดอกยังดอกเลยนะ
น่าจะขอแล้วนะก็เลย
หืม สรุปแล้วได้ขายทุกอย่างส่วนนี้ โห
อยู่เห็นยังงงผมยังงงอ่ะของทุเรียนมันฟื้นมาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อืม
มังคุดดกนะเนี่ย
หมากก็ขายลองกองก็ขายมังคุดดกทุเรียนดี
แล้วมันไวงามมากินกับทุเรียน
โอ้เยี่ยม สยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้เรามาติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจกันที่จังหวัดตราดแล้วก็อยู่กับเจ้าของสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณน้าแนะนำตัวเองสักนิดนึงชื่อ
กนกพรยันศรี
ค่ะชื่อเล่นชื่อ นัด
ปติด
ปติด
จ้ะ
เป็นเจ้าของสวนพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่อะคะ
10 ไร่
10 ไร่แล้วที่บอกว่าเอาสูตรสยามธุรกิจของเรามาใช้ในฐานะเอเย่นประธานส่งเสริมโครงการ
จ้ะ
แล้วได้ใช้กับ พืชชนิดไหนบ้างในสวนของเรา
ใช้กับหมากใช้กับมังคุด
ใช้กับหมากใช้กับมังคุด
มะพร้าวก็ใช่ทุกอย่าง
เราเห็นบอกว่ามีหัวใจเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว
จ้ะ
พอมาฟังโครงการของสยามธุรกิจแล้วเชื่อไหมคะ
เชื่อแล้ว
เชื่อ เอาเชื่อแล้วพูดอย่างนี้ก็ตอนแรกก็จะไม่เชื่อสิ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าหมากที่สวนเป็นหมากเงินล้าน
จ้ะเห็ นผลดีมากเลยอะ ได้ผลดีมาก
ได้ผลดีมากแล้วเป็นหมากเงินล้านทำเงินให้ป้าติ๊ดแบบเยอะมาก
นะ
เพราะว่าที่ใช้สูตรสยามธุรกิจของเราคือใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยด้วยฉีดยาด้วย
ทางดิน ฮะฉีดพ่นตัวปุ๋ยน้ำด้วยเหรอ
ฉีดพ่นด้วย ใช่ใช่
แล้วฉีดยังไงอะปุ๋ยน้ำมาหมากมันสูงขนาดนี้อะ
สูง อีนี่มันสูงอะ ปรับได้ปรับให้มันสูง
อ๋อปรับหัวฉีดให้มันสูงขึ้น
ใช่ใช่
ฉีดพ่นแล้วผลที่ได้เป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึง
ผลผลิตดีมากดีกว่าที่ผ่านๆมา
หมากขนาดน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักดีลูกสวย
ลูกสวย
ดกติดดก
แล้ว โอ้ติดดก แล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่ทลาย
เอ๊ะมันก็ทลายมันติดไปเรื่อยๆ6 ทลาย 7 ทลายแล้วแต่เขาเก็บไปเรื่อยๆเพราะเขาเก็บไปเรื่อยๆครับพอพี่มันโตก็เขาก็เก็บ
โอ้
อาทิตย์มาเก็บครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่งหมากกี่ต้น
หมากยังไม่หมากต้นนะ
โอ้
มันมีประมาณอยู่แล้วเรา200-300 ต้นได้ประมาณ
ไม่มากเลย ไม่มากเองเหรอ
แค่200เอง
แค่มากไหมเนี่ยพี่สุนทร
<laughs>
อ๋อถ้าเขาพูดกันเขาบอกไม่มากเขาคนอื่น
โอ้ก็ น้องๆเขามีกันเป็นคนตั้งหลายๆพันต้น
อ๋อ
<laughs> เออ
ไอเราพอบอกว่า 200-300 ต้นเราว่ามากแล้วแต่เจ้าของสวนบอกว่าน้องๆเขามีเป็นพันๆต้น
เออ เออ เออ
บางคนมีเป็นหมื่นต้นเพื่อนๆ
เออเออ
แล้วอาทิตย์หนึ่งเก็บได้เฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้เยอะได้แค่ประมาณ100 โลอะไรประมาณนี้
เพราะว่าเหมือนกับเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
เพิ่งเริ่ม
แล้วแต่ที่ผ่านมา
เพราะ เพิ่งเริ่มกินปุ๋ยตัวนี้ไง
แล้วที่ผ่านมาล่ะก่อนที่จะมาใช้สยามธุรกิจมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ค่อยได้ผลอ่ะ
เอาทำไมอ่ะมันไม่ติดเหรอคะ
มันติดแต่มันติดห่าง
อ๋อมันไม่ดกมันไม่ติดทีแบบนี้
มันห่าง
เดี๋ยวไปเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าตอนนี้หลังจากที่ใช้สูตรสยามธุรกิจของเรามาอย่างต่อเนื่องแล้วที่ป้าติ๊ดบอกว่าลูกมันสวยลูกมันใหญ่แล้วปัญหาโรคพืชของหมากเนี่ยมันมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เคยเจอเลย
สรุปแล้วคือปลูกทิ้งไว้มันก็ให้ผลผลิต
ใช่
อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง แล้วไม่ต้องเก็บเองด้วย
ไม่ได้เก็บเอง
โอ้มีคนมาเก็บให้
ใช่รอรับตังค์อย่างเดียว
เฮ้ย นี่ธุรกิจใหม่พืชเศรษฐกิจใหม่หมากเนี่ยเขาเอาไปใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมหลายอย่างใช่ไหม
ใช่หลายอย่าง
ไม่ว่าจะไปเอาทำไปในส่วนของอะไรนะเครื่องของถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เคี้ยวด้วย
อืม
กินเองไหมคะ
ไม่เคยกิน
เอาเหรอ <laughs> อาทิตย์ไม่กินเองเดี๋ยวเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมทั่วสวนเลยว่าที่เอาไป เนี่ยใช้สูตรสยามธุรกิจของเรา
อืม
อะไรนะแบบทลายที่ออกมาใหม่มันแบบไหนแล้วลูกมันยังไงอันนี้เก็บไปบ้างแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เก็บต่อเนื่องเรื่อยๆไง
โอ้เรียกได้ว่าเก็บเวียนต่อเนื่องได้เรื่อยๆ
อาทิตย์เขาก็มาเก็บทิ้งอาทิตย์มาเก็บทิ้ง
ช่วงนี้โลละกี่บาท
60
โลละ60อาทิตย์หนึ่งเก็บได้ประมาณ100 โล อาทิตย์หนึ่งกี่บาทวะเนี่ย
5-6 พัน ยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้เยอะ
ยังไม่ได้เยอะอาทิตย์ละ
อาทิตย์ละ 6,000 4 อาทิตย์
6,000เก็บทุกอาทิตย์
4 4 4 6 24 24,000
นี่ก็ได้มีน้อย
<laughs> ยังไม่ได้เยอะ
ยังออกไปเต็มที่แล้วเนี่ย
โอ้ก็เห็น
ดีกว่าไปทำงานประจำไหมเนี่ย
แต่ที่ว่าจะจังว่าขอนยางจะขอนยางที่แปลงแล้วเนี่ยจะปลูกลงหมากเองไง
นั่งอยู่บ้าน โอ้โห เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยว่าวันนี้ทำไมป้าติ๊ดถึงเลือกที่จะปลูกหมาก
เออ
นะเงาะลองกองก็ได้ผลผลิต
ลองกองก็ไม่เอาอะลองกองไม่ไหว
นะแล้วไอ้ มังคุด ฮะ
ลองกองไม่ดี
สรุปแล้วจะเอาหมากอย่างเดียว
เอาหมากอย่างเดียว
เยี่ยมค่ะให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยตามมาดูไปพาไปดูดิโอ้นู่นน่ะทลายนู่นน่ะ
เอาหมากกับมังคุด
อืม
อ่าอ่า
โอ
โอ้นี่ก็ดี้เนี่ยต้นเล็กเนี่ยออกจันทร์นะดูเลยเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
เป็นหมากเตี้ยใช่ไหมนะที่แต่ออกจันทร์นะดู
โอ้เนี่ย
ปีกายแต่อีกเคมีไงปีที่แล้วอะตูดมันเหลืองหมดเลยลูกมันอ่ะมันตูดมันจะเหลืองเออ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันไม่สมบูรณ์ไงมัน
ถ้าใส่เคมีอ่ะเหรอ
ตูดมันจะเหลืองๆมันจะเป็นแบบให้หมากสุกแต่ไม่สุก มันยังอ่อนอยู่
อันนี้ป้าติ๊ดขายหมากสุกหรือหมากดิบ
ขายหมดทุกอย่างทุกหมากที่ว่ามี
อ๋อ
เออ
สุกก็มีดิบก็มี
ทั้งอ่อนทั้งแก่ทั้งแห้งๆที่ว่าเป็นหมากแห้งอ่ะที่เอาไปตากแดดแล้วเราเอามาฟันเป็นลูกๆโล50-60 บาทเหมือนกัน
โอ้ สรุปแล้วขายได้ทุกอย่างเลยที่เป็นหมาก
ใช่ได้ทุกอย่าง
เออโห
นอกจากดอกมันขายไม่ได้
พาไปดูทางนี้หน่อยเห็นดกเหลือเกิน โอ้ อันนี้คือตอนแรกที่เริ่มต้นนี่ปลูกแซมกับ
เพราะลองกองไงก็ว่าปูมันไม่รู้จักไม่ลูกเลยเอาหมากมาแซม ลองกองเนี่ยประมาณ8-9 ปีละ
8-9 ปีแต่ไม่มีลูก
ไม่มีลูกนะก็มีอย่างเงี้ยกระลองป้องแป้งเนี่ยมันมีแต่ก็มันอย่างเงี้ย
แล้วนี่ก็เต็มเลยนะ แต่พอมาใช้สยามธุรกิจแล้วมันโหเนี่ย เป็นปั้นๆเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห พี่สมานระวังชน
<laughs> เนี่ยกินได้แล้วนั่นเนี่ย
โอ้นี่สุกแล้วก็มี
ใช่
โอ้โห นี่ไงอันนี้หมากพันธุ์เดียวกันไหมพี่ทำไมมันดูเตี้ยกว่า
อันนี้พันเตี่ยเขาเรียกหมากเตี่ยแต่ว่า
หมากเตี้ย
แต่ทลายเขาออกมาทลายเขาใหญ่แต่ว่าเขาออกไม่ดกไม่นี่เขาจะนี่เขาจะออกต่อเนื่องไปตลอด
โอ้ อ๋อถ้าหมากสูงอ่ะมันจะออกไม่หยุด
เขาออกเขาไม่เคยหยุด ไม่หยุด
อ๋อแต่ถ้าหมากเตี้ยมันจะออกทีละทลาย
ปีแต่ข้างหนึ่ง
โอ้ งั้นเราก็หมากสูง
แล้วก็ได้เดี๋ยวเขาก็เว้นไปอีกปีหนึ่ง
โอ้
มันได้อยากปลูกแล้วนี่พันธุ์มันติดมายังไงไม่รู้
โอ้แล้วเนี่ยลองกองพี่ไม่เคยออกลูกพอมาใช้สูตรสยามธุรกิจเนี่ยออกเต็มเลยเนี่ยแล้วก็สุกแล้วด้วย
เนี่ยกินได้แล้วนั่นเนี่ย
กินได้แล้วด้วย
ลองดูหวานไหม
มันไม่ถึงเวลาที่จะออก
ปกติลองกองเขาบอกลืมต้นไหมถึงจะหวาน
เจ๊
ไหนอะ
ไม่ถึงเวลาจะออกมารอสยามธุรกิจเนาะ
สงสัยมันจะรอสยาม
พอมาใช้สยามธุรกิจลองกองออกลูกให้เลยอ่ะจะค่อนอยู่แล้วอ่ะ8-9 ปีอ่ะ
ใหญ่เลยเนี่ย ลงกองทั้งนั้นเลยเนี่ย
เป็น ปั้นๆเลยอ่ะ
เป็น
โอ้
เนี่ยที่
พวงหมด
นี่ฝั่งนี้หมากเยอะอันนี้200-300 ต้นที่ว่าเหรอคะอยู่ในป่านี้ทั้งหมดเลย
อยู่ในป่านี่แล้วก็อยู่ในป่ามังคุดก็มี
แล้วก็เห็นลงใหม่แล้วก็มี
ที่ว่าปลูกอี ลองกองหรือเงาะอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอามันก็เราก็ขอนแล้วเราก็ปลูกหมากล้อมสีต้นล้อมสีต้นล้อมเงี้ย
โอ้โหนี่8-9 ปีไม่มีลูกมาเจอสยามธุรกิจลูกเต็มต้นเลยค่ะโอ้นี่เวิ้งนี้ นี่ไงแซมหมากอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่ะ
โค่นอะไรออกฉันจะปลูกหมากอย่างเดียว
สว่างอย่างเดียว
หนึ่งดูแลรักษาง่าย
ง่าย
สองไม่ต้องเก็บเอง
ไม่ต้องเก็บเอง
มีคนมาเก็บ
มีคนมาเก็บ
ได้ราคาดีด้วย
แต่ราคาดี
โอ้แล้วน้ำหนักดีไหมป้าว่าที่มาใช้
น้ำหนักดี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 
สูตรสยามธุรกิจของเราแล้ว
ดีดีน้ำหนักดี
โอ้
แล้วลูกมันจะใหญ่
เนี่ย อาทิตย์หนึ่งได้6,000เฮ้ยก็คุ้มนะอยู่บ้านเฉยๆอะ ว่าไงครับพี่เกดสนใจไหม
เข้ามาได้ประมาณ6 เดือน
เออเนาะ แล้วทลายเขาหนัก
ดูแลง่ายมันไม่เป็นอีไร
โอ้เยี่ยมเลยอะ
ให้น้ำกินน้ำเพราะขาดน้ำไม่ได้
ปกติที่ อ๋อไม่ ให้เยอะแต่ว่าขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
โอ้นู่นน่ะท่านผู้ชมดูเลยค่ะ มองไปสูงๆตรงนั้นอะ ทลายที่ออกมาใหม่สวยมาก แล้วก็ติดดกแบบนี้ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ทุกต้นเลย
โอ้น่ะมันก็เวียนให้จริงๆเนาะ
มันมีเวียนไปตลอดเขาไม่เคยหยุด
โอ้
แต่คนรวยไม่หยุดอย่างงี้
<laughs>
หน้านี่มัน4-5 ศอกเนี่ย
อะไร ประมาณ5 ศอก
5 ศอก
แต่5 ศอกนี่ยังทีไปนะเขาบอกแต่เดี๋ยวจะปลูกไม้ก็เอา6สี่เหลี่ยม
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าพืชเศรษฐกิจ
นี่เพราะว่า
และทำงานกับความเชื่อด้วยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะได้ผลดี
ไอเนี่ยมันห่าง8 ศอกไงเพราะมันมีรองกองอยู่ตรงกลางนี่ไง
อืม
ทีหลังทำเป็นสี่เหลี่ยมนั่นน่ะแบบต้นนู้นอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอาลองกองออกก็ต้องเอาหมากมาใส่อีก
แล้วนี่ตัดไปเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วคะหมากอ่ะ
ตัดไปเพิ่งวันซืนมันซืนเนี้ย
อ๋ออันนี้เพิ่งตัดไป
เพิ่งตัดไป
ของสัปดาห์นี้ โดยปกติตัดทุกวันอะไรคะ
มันจะตัดทุกวันเนี่ยวันประมาณที่27เนี่ยเขาก็เข้ามาอีก
อ๋อ27วันนี้วันที่
วันนี้วันที่20
20ก็เวียนไป1สัปดาห์ได้ 6,000 1สัปดาห์ได้ 6,000 เฉพาะหมากแล้วพอสายพินไปทำอะไรน่ะ หามมังคุด
มังคุดตัวนี้ไม่มีลูกต้องไปข้างนู้น
มี
มีแต่มันน้อยแต่ข้างในมันจะดก
แล้วพี่ใส่ปุ๋ยยังไงคะ
ฮะ
เดือนหนึ่งใส่กี่ครั้ง
ใส่ปลายหลากมันนี่เนี่ยดำๆเนี่ย
รู้แล้วเดือนหนึ่งใส่กี่ครั้ง
เดือนแต่กี่ครั้งอ่ะแต่ประมาณเดือนเนี่ยก็ฉันไม่ค่อยมีเวลาใส่
เดือนใส่ครั้ง
โอ้เดือนละครั้งเองอ่ะ
ไม่เคยออกเลย
สบายนะ น้ำก็เหวี่ยงอย่างเดียวเลย โอ้
สุดยอด
เนี่ยลองกองออกทุกง่ามเลยนะเนี่ย
มันเคยออกอย่างนี้ไหมเนี่ยไม่เคย
อะไรลองกองอ่ะไม่ค่อยมีอ่ะปีนี้มันก็มีไม่จริงไม่จังมัน
หมากไม่ขาดคอ
ไม่ขาดข้อมากไม่ขาดคอเลยนะเป็นของมันตลอด แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาถูกน้ำมากอ่ะ เดี๋ยวไปประมาณเดือนกรกฎาคมก็จะเริ่มลงราคาละ
ถูกก็เอาตักเลยเอาแห้งไว้สิ ตักเลยเอาแห้งไว้
ทีนี้ถ้าว่ามันถูกปั๊บแล้วก็หวงเป็นแฟนเป็นหมากดิบ
อ๋อ
เอ๊ะเป็นหมากสุกอ่ะสุกแล้วเดี๋ยว
สุกแล้วเราก็ไปแกะ
เดี๋ยวเราไปตากแดดมันแห้งแล้วก็มาแกะขาย
ก็เรียกว่าแปรรูป
เห็นไหม
โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะวิธีคิดอ่ะ
คือไม่ต้องทิ้งอ่ะ
ค่ะไม่ต้องทิ้งแล้วก็ไม่ต้องซื้อถูก เอ้ยไม่ต้องขายถูกเนาะ ได้ค่าเพิ่มโอ้ เนี่ยลูกใหญ่ๆใหญ่ๆดีอ่ะ แล้วผิวมันสวยไหมคะ ตั้งแต่ใช้สูตรสยามธุรกิจมาตูดมันเหลืองไหม
ไม่เหลือง
อ๋อ
ไม่เหลืองเลย
แต่ก่อนหน้านี้คือเจอปัญหาตูดเหลือง
ตูดเหลือง
โอ้
ข้างในอ่อนนะแต่ตูดมันข้างนอกมันสุกอ่ะเหมือนหมากสุกอ่ะ
แต่พอแกะมามันไม่สุก
ไม่สุก
อ๋อแต่พอมาใช้สูตรสยามธุรกิจกลายเป็นว่ามันเขียว
แล้วพอเอาไปขายกับคนเขาก็ไม่ชอบไงเขาว่าหมากแก่เขาเลยเป็นหมากแก่อ่ะ แต่ข้างในมันอ่อนเนี่ย
คือหมากอ่อนแต่ว่าเจอปัญหา แต่พอมาใช้สูตรสยามธุรกิจของเรากลายเป็นว่า ตูดไม่เหลือง
ตูดไม่เหลือง
เป็นหมากเขียว
หมากเขียว
ขายปกติ
ขายปกติแล้วถึงเป็นหมากแก่เราเก็บไปตากแดดแต่ยังไม่ทันสุกเราไปตากมาแกะมันก็สวย
แล้วน้ำหนักดีไหมคะ
ดีน้ำหนักดี
ความแตกต่าง
เนื้อมันจะแน่น
โอ้ จริงนะเนี่ยโหเนาะติดแบบ ไอ้นี่มากอ่ะ
ปีแล้วไม่ติดอย่างนี้งั้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็ของน้องสามมันก็ไม่ติดถึงขนาดนี้เราของมันอ่ะ
อ้าวเหรอ
มัน
โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะ
ออก VR แน่นอนเลย
เนี่ยลองกองต้นเนี่ย ไล่ตามกันมาเรื่อยๆ
ลองกอง นี่ โอ้อันนี้จะเป็นเวิ้งนี้ใช่ไหมคะหมากหรือว่าปลูกแซมไปหมดทั่วสวนแล้ว
ปลูกแซมไปเรื่อยๆตรงนี้ที่วางกับแซมไปหมด
ดีค่ะ
วางกับแซมไปหมด
โอ้
<laughs>
จะเป็นหมากไปหมดแล้ว นี่ไง
เออลองกองตัวไหนไม่รู้ก็เอาไว้ก่อน
มองแบบมองอยู่ไกลๆนึกว่าค้างคาวเกาะ
<laughs>
โอ้ เยี่ยมเลย
นึกลองกาวไม่ไกล
เออ ก็เรียกได้ว่าแซมไปหมดแล้วเนาะ แมลงวันหมากไปหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันตรงต้นนี้กันมั่ง โอ้อุดมสมบูรณ์มากป้าติ๊ด นะคะตัวเองก็เป็นคนชอบอินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพอมาใช้สูตรสยามธุรกิจก็เลยยิ่ง มั่นใจ นี่ไง
อ่ะ
นี่ทำไมปลูกเป็นแบบสี่ต้นนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นมันยังมีต้นอะไรอยู่อะต้นลองกองอยู่ ก็พอมาหมากโตก็เลยเอาลองกองออก แล้วนี่ก็เหลือแต่หมากอย่าง
แล้วปกติปลูกถี่แบบนี้หรือว่า ปลูกถี่แบบนี้มันก็ได้ผลดีอยู่แล้ว
มันก็ได้นี่กันระยะนี้มันก็เท่าไร5 ศอก
ค่ะ
เออแต่ทางมันยังเกยกันอยู่ไง
อ๋อ
เออทางมันยังเกยกันอยู่
ไม่แนะนำให้ทางมันเกยกัน
เออทางมันยังเกยกันอยู่
อืม
แต่ว่าถ้ามันเกิดมีนอนมีอะไรเงี้ยมันก็ คือคานไปถึงกันได้
อ๋อ
เออแต่ถ้าเรา6 ศอกเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ยทางเขาก็ไม่ติดกัน
นี่ทำสูตรนี้เลยผมเห็นแล้ว
ค่ะ อืม
นี่สี่ต้นเลย
สี่ต้น
สี่ต้น
สีต้นล้อมกันนั่นน่ะล้อมไม่เต็ดนั่นน่ะ
สี่ต้นเลย
สี่ต้นล้อม อืม
ต้นละ
โอ้มังคุดก็ดี
เพราะมาก็ เพราะมาก็ขึ้นมาเขาไม่ไปแกะกะใครเขาไง
ค่ะ
เออเขามีเขาขึ้น
หมากเขาก็ขึ้นข้างบนอย่างเดียว
เออขึ้นข้างบนอย่างเดียว
โอ้แล้วเรามาเห็นมังคุดก็โอ้โหสวย
คนแรงหนอกแรงไม่รู้ก็แต่มันดูตายกลุ่มมาลูกกันจ้ะ
ผิวสวย ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ลูก
แสดงว่าพี่สุนทรสำรวจเรียบร้อยแล้ว
นี่แต่ฝั่งนู่นดกมังคุดน่ะฝั่งนู่นดก
โอ้ มันก็ดกทุกต้นนะป้า
ทาง แถบนี้ไม่ค่อยดก
โอ้โหนี่ขนาดไม่ค่อยดกนะท่านผู้ชม เนี่ย ท่านผู้ชมไม่ค่อยดกเลยลูกใหญ่ไปเลย
มันดกแต่มันดกไม่เต็มต้นไงมันดกไม่เต็มต้น
ไม่ค่อยดกเลยค่ะท่านผู้ชม
น่ะ
แต่ต้องเอาเชือกโยงไว้นะคะ
กำลัง ดกทำไมจะไม่ดก
ลูกใหญ่แล้วอะค่ะ เตรียมเก็บ
เนี่ยเดี๋ยว
สรุปแล้วได้ดีทั้งมังคุดหมากลองกอง8-9 ปีไม่มีลูกโอ้โหดูหมากทลายนี้ โอ้เยี่ยมเลย มังคุดทั้งหมดกี่ต้นนะคะป้าติ๊ด
มังคุดประมาณ170ต้น
โอ้
เนี่ยแถวเนี้ยจะลูกดก
ทำเงินทำเงิน
แถวนี้จะลูกดก
หมากก็ทำเงิน มังคุดได้ปีละครั้งหมากได้ทุกอาทิตย์
ใช่มาได้ทุกอาทิตย์
โหเยี่ยมเลย ผิวสวยๆด้วยเนาะ มั่นใจได้มั่นใจได้ ร่มรื่นร่มรื่น
มันมืดเหลือเกินยังคิดว่าจะต้อง
อ๋อมันใกล้กันมากใช่ไหมคะ
ถ่ายไกลกันมาก
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอุดมสมบูรณ์ดี เพราะว่าที่เป็นมูลค่าไง
อืม
ที่เรามีมูลค่าเยอะเราอย่าไปปลูกห่างมากจะได้น้อย
เสียดายถี่
กี่ต้นอ่ะ มังคุดทั้งหมดกี่ต้น
มังคุด170ต้น
นี่ไงท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆก็มีแซมๆกันอยู่ อันนี้ก็จะได้เก็บกันอีกแล้วนะเนี่ยรับทรัพย์รับทรัพย์
ประมาณนู่นเนี่ยประมาณเดือน ปลายพฤษภา
เอามาเดินมาถึงกันตรงนี้แล้วให้ป้าติ๊ดฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่
มันมีรุ่นใหม่อ่ะมีรุ่นกัน
รับชม ในส่วนของสนใจโครงการของสยามธุรกิจค่ะ
อ้าวมีหล่นแล้วว่า
มั่นใจฮะ
อ้าว
ถ่ายรูปออกหน่อย
อ้าว
ลูกเนี่ย
เฮ้ย
ไปได้ตรงไหนล้นเหรอ
เนี่ยมันมีรุ่นนี้ด้วยนะเนี่ย
เออหลุนเนี่ยมันมีต้น
นี่ไง พอกำลังจะบอกว่าจะได้เก็บแบบช้าๆแต่ที่ไหนได้เขาแอบล่วงให้รอแล้วอะ
เออ
ต้น
เออ
อันนี้มันร่วงนะคะเนี่ยท่านผู้ชม
มีไม่กี่ลูก
เออ
แต่เนื้อแต่เปลือกเขาจะนิ่ม
เออใช่ โอ้โห
น่อง
แล้ว หมวกเขียว
ยุงกัด
อืม
ผิวสวยไม่มีขี้กาก น้ำหนักก็จะดีแล้วก็เดี๋ยวแกะให้ดู
แกะเลยเดี๋ยวแกะเลย
มังคุดร่วงส่วนใหญ่แล้วจะเจอปัญหาก็คือเนื้อเป็นแก้ว ใช่ไหมถ้ามันกระแทก
ไม่เป็น ไม่ เป็นเออมันจะเป็นกระแทกแหละ
ถ้าโดยปกติถ้าใช้เคมีทั่วไปแต่อันนี้เราใช้เกษตรอินทรีย์สูตรสยามธุรกิจของเราอย่าแกะท่านผู้ชมดูจะแกะง่ายค่ะเปลือกอ่ะมันจะไม่แข็งเหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้ามันไปกระแทกกล่องหรือกระแทกอะไรเงี้ย ดูดิ
โอ
เฮ้ยขนลุก
้ ย อุ้ยเนื้อฟูอ่ะ
สุดยอดเลย
เนื้อฟูจริงๆ
เนื้อขาว
โอ้โหนี่
เนื้อสวยจริงๆ
เนื้อสวย
ของที่ร่วงนะคะไม่ได้เก็บมาจากต้น
อืม
โอ้โห
ลองชิมสิคะท่านประธานชิม
จะน่าเกลียดไหมอ่ะ
หวานหวานหวานนะหวาน
เกรงใจจังเลย
หวาน
รสชาติเลยค่ะ
ท่านผู้ชม เกรงใจมากเลยอ่ะ
ประธานเราชิมน้ำเงาะชิมน้ำมังคุดเดี๋ยวไปชิมทุเรียนเดี๋ยวหมากชิมย่างหมาก
อร่อยมาก
หวานอ่ะหวานอ่ะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะมีอีกไหมคะ
กิโลละ200นะ
เนี่ยไอ้ที่เขาคอร์สเนี่ยเขาจะรุ่นเนี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยแต่เข้าคอร์สแบบปีต้นปีอย่างที่ผมบอกกันนะมันจะรุ่นนี้เลยเนี่ย
อืม
นี่นะติดเดินหาได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วก็วันซืนเอาไปได้200เหมือนกันวันซืนอ่ะเอาไปขายที่หนนทรายอ่ะได้200
เดี๋ยวปีหน้าพี่ไปทำคอร์สที่ผมบอกเนี่ยพอตุลาอัดปุ๋ยแล้วก็พ่นแบบนั้นเลยมันจะออกมารุ่นเนี้ย
เออ จะลองดูจะลองดูเนี่ย
เข้าคอร์สเลย
นิ่มหมด
มังคุดใบมันหนาเราไม่ต้องไปได้พ่น
เพราะฉะนั้น
ได้เลย
มั่นใจไหมป้าติ๊ดมั่นใจไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย
มั่นใจมากค่ะ เออ
มั่นใจมากกับ โครงการของสยามธุรกิจของเรา
อ่ะ
ที่ทำให้ผลผลิตในสวน ดีแบบนี้มังคุดก็ดี
อืม อืม
หมากก็ดีแล้วที่สำคัญดินนุ่มไหมเดินเข้ามาเนี่ย
หนุ่มหนุ่มดินดีรู้สึกว่ามังคุดนี่ใบสวยมากเลยอ่ะ
นุ่มเนาะ โอ้
ทุกปีใบไม่งี้แกทุกปีใบก็จะ
แล้วก็ให้ อ่ะ
จังอ่ะจะแดงแดงแดงอ่ะ
อ๋อใบมันจะไม่ดีอย่างนี้ใบมันจะไม่สวยอย่างนี้
เออ ใบไม่สมบูรณ์ใบไม่สมบูรณ์ปีนี้ใบสมบูรณ์
แต่พอมาเจอสูตรสยามธุรกิจของเรากลายเป็นว่าใบดี
อืม
ผลผลิตสมบูรณ์
อืม
แล้วก็เตรียมรับทรัพย์กันอย่างต่อเนื่อง
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มังคุด พยศจะขนออกและปลูกหมากแทนนี่ นะแล้วช่วงท้ายนี้นะมั่นใจมากๆกับรอยยิ้มของเจ้าของสวนนะคะที่ได้พาเรามาอันนี้เขตบ้านอะไรคะ
บ้านเขาภู
บ้านเขาภูตำบล
ตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราด
อำเภอ นี่
<laughs>
เรียกได้ว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะคะที่มีผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์เพราะมีตัวช่วยดีอย่างสูตรสยามธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณป้าติ๊ดมากๆที่ให้ได้มา
จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
เยี่ยมสวนและได้มาเห็นรอยยิ้มของเจ้าของสวนแบบนี้คนที่มาชมนะท่านผอ.สายพินท่านว่าท่านเอเย่นสมานนะคะ
อ่า อ่า อืม
ท่านผอ.สุพจน์เป็นไง
โอ้โหประทับใจเลยแหละ
มาเห็นวันนี้ ประทับใจ
ผลผลิตดีเราก็ดีใจกับเกษตรกรด้วย
อืม
ปีหน้าเดี๋ยวเข้าคอร์สทุเรียนไอ้มังคุดให้ออกก่อนบอกสูตรไปละ
นะตามสูตรของสยามธุรกิจนะจะได้ไวขึ้นใช่ไหมคะ
เออเออเออ
ใช่ใช่
ใช่
เป็นไงพี่เกดมาเห็นแบบนี้ ทีมงานที่ดูแลอยู่
ดีใจเนาะดีใจแล้วสบายใจ
ดีใจใช่ไหมคะ แล้วครูส้มดูแลอยู่เหมือนกันแล้วมาเห็นแบบนี้แล้วชอบไหมคะ ดีเนาะแล้วของครูส้มเห็นบอกว่าก็ดกเหมือนกัน
โลค่ะ
นี
คุณ
่
รุ่นไหนรุ่นนี้เปล่าวะ
ใครใช้ก็ดกทุกคน
รุ่นนี้ไหม
น่
มังคุดอะรุ่นนี้ไหมหรือว่ารุ่นแรก
าจะได้เก็บแล้วค่ะใช่ไหมของครูส้มอ่ะ
มันโตพันนี้หน่อยนึง
นี
เหรอ่ อ่า
ค่ะเดี๋ยวก็จะได้เก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวพวกเราลากันไปก่อนสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
อืม
เตรียมลงหมากแล้ว เตรียมลงหมาก้แล้ว
โอ ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา
อีกหน่อยลองกองไม่อยู่แล้วเตรียมหมากแล้ว
นี่ โอ้โห
เนี่ยตัวนี้ก็เปื้อนตัวนี้มันก็โคหมากันอ่ะตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา มันก็เปื้อนไม่รู้มาธรรมดา ตัวนี้ก็สำนี้กัน
สรุปแล้วทุเรียนจะตายหมดสวนแล้วเท่าที่สังเกตดู
เนี่ยเหมือนเปื้อนมา
ตั้งแต่ที่เล่ามาเนี่ย
โอ้โหเนี่ยฟื้นมาแล้วดูลูกนี่นะ
โอ้เดี๋ยวดูปีหน้า
โอ้โห
มีตรงนี้ก็จะตายเหมือนกันเนาะ
จะตาย
โอ้
แกดวงดีจริงนะเนี่ยนะแกโชคดีได้ชะนี
เออ
เจอสยาม
ปี อุ้ยแล้ว
20
ตกอ่ะ
20-30 ปีเนี่ย
ดกด้วยนะ
เดี๋ยว
แล้วลูกสวยด้วยเนาะ
มีไปปุ๋ยให้ปุ๋ยไป5 กระสอบเนี่ยต้นทุเรียนคืนมาก็ คุ้มเลยเนี่ย
ที่ไหนได้ให้แค่5 โลเองอ่ะ
ก็ดูทีนี้เก็บลูกขายไปเถอะ
เนาะเงินทั้งนั้น
ก็เนี่ยดูเดี๋ยวฉีดทีละพอฉีดตามตกกิ่งเนี่ยมันจะออกตามกิ่งเลยนะ
ฝาแดงก็นี่มาทำ
เป็นไงล่ะ เจอปุ๋ยอัจฉริยะของสยามธุรกิจไป
เอาฉีดจีไปเนี่ย
ฝาแดง
ใช้กับมังคุดก็ได้ใช้กับลองกองก็ดี
แดง ผิวก่อนแล้วก็
ใช้กับทุเรียนก็โอ้โหงามหมากยังดีเลยอ่ะ
มันฟื้นอ่ะ
ละลายแล้วก็ยา
โอ้โห
แต่ไม่มี
มังคุดอ่ะ
เยอะเดี๋ยวนี้ตัดไป5-6 โลอย่างที่ บอลบอกเลยมันมีลูก
เยี่ยมเลย เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เดินไปเดินมาก็โอ้โห ลูกใหญ่ๆ เตรียมแต้มสายเลือดแล้วเนี่ย นี่
ลูกมันจะออกนี่เลยนะ
โอ้โห
ลูกจะออกตามกิ่งนี้เลยนะ
โอ้โห ในขณะที่เขาตื่นเต้น กับทุเรียนเราก็มาตื่นเต้นกับมังคุด
โอ้ยมันมาจะตายมาเห็นครั้งแรกแล้ว
ดู ท่านผู้ชม โอ้โห ลูกใหญ่ๆกันแล้วอะ ใบสวยใบสมบูรณ์ด้วย โอ้หมากก็
ตอนนี้เขาจะถอนทิ้งหรือแล้ว
สวยมาก
เก็บสยามไปก่อน
ลองกองก็เกลี้ยงจ้ะ
สังเกตไหมเอาหมากทิ่มไว้หมดแล้วทุกอันเลย้
โอ
ชอบหมากแกชอบหมาก